พรบของสคสชเรื่องเกี่ยวกับการพิสูจน์สิทธิ์ในการใช้ที่ดิน มาตรา หกสิบสี่ พรบ พรบอุทยาน มาตรา หนึ่งสองหนึ่ง พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า เหล่านี้เนี่ยมันมีกลไกกฎหมายที่มีอยู่นะครับ รวมถึงประมวลกฎหมายที่ดิน ก็มีการพิสูจน์สิทธิ์ ผมคิดว่าประเด็นของเราก็คือถ้าเกิดมีระบบระบบพวกนี้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถดำเนินการได้โดยที่มีประสิทธิภาพนะครับ คิดว่ากลไกพวกนี้เป็นกลไกเชิงบริหารนะครับ ถ้ารัฐดำเนินการประสิทธิภาพได้ ความจำเป็นของการตรากฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ก็ไม่น่าจำเป็น ผมก็เลยฝากไว้ว่าประเด็นนี้ เบื้องต้นเรื่องความจำเป็นในการตรากฎหมายสำหรับผมในฐานะเป็นผู้แทนกฤษฎีกาเห็นว่าเออมันไม่จำเป็นเนื่องมาจากมันใช้อำนาจเชิงบริหารและมีกฎหมายที่มีอยู่ใช้การได้นะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตฝากข้อประเด็นประเด็นที่หนึ่งเอาไว้ว่าผมเห็นว่าความจำเป็นในการตรากฎหมายไม่จำเป็น เพราะมันใช้อำนาจเชิงบริหารในการจัดการแก้ปัญหากฎหมายที่มีอยู่ได้ ส่วนเรื่องที่สองผมขออนุญาตฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผลกระทบของการในการตรากฎหมาย กฎหมายฉบับนี้พอออกขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้าง ผมเรียกว่าวัฒนธรรมในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยการที่พอมีปัญหาขึ้นมาออกนิรโทษกรรมทีนึงเนี่ยแทนที่จะใช้กลไกปกติในการแก้ปัญหา มันจะเกิดพฤติกรรมเกิดวัฒนธรรมต่อๆไปว่าพอเกิดปัญหาขึ้นมาออกนิรโทษกรรมทีนึงมันจะเกิดเป็นการส่งเสริม มันต้อง balance มันต้องสมดุลระหว่างอนุรักษ์กับฝ่ายการใช้ที่ดินนะครับ ซึ่งกลไกกฎหมายมันมีระบบของมันอยู่แล้ว พอเราไปออกกลไกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกับความสมดุลของการใช้ทั้งสองส่วนนะครับ ขออนุญาตฝากสองประเด็นนี้ไว้นะครับในฐานะกรรมาธิการใหญ่กฤษฎีกา คือในส่วนความจำเป็นเห็นว่าไม่จำเป็น แล้วการวิเคราะห์ผลกระทบเห็นว่าเรื่องนี้อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของวัฒนธรรมในการแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ ขอบคุณท่านประธานครับ